แต่ยี่นี่กับผม family ดิ
แท็กกับ family มาเลยดิ
ของหลาก็อยากมีคือกันแหละ เออในร้านเนี่ยล่ะสิ
ประชุมแล้วอุ๋งอิงอยากมีช่อง YouTube ครับพี่น้องสวัสดีครับ
โอ้ยโอ๊ย วันนี้มีแองจี้ข่าวดีนะครับ จากแม่ฮักทางสวิตให้มา 5,000 นับดู
เอาจริงเหรอ
จริง จะมาตกใจอะไร
พ่อกรรชัยพูดเล่น พ่อกรรชัยพูดเล่น
250
เห็นไหม เราเจ้าตัวคอย
มอนเอง มอนเองมานี่
พ่อ
พี่หมอน
ประกาศตัว
เป็นหน่อย
ประกาศตัว
ของลาเดี๋ยวจะมาอีกทีหลัง
พี่หมอนนะพี่
พี่หมอน จากแม่ฮัก ทางสวิต
ตกใจมาก
เอามายืนคู่กันหน่อย ตกใจไหมนี่
ตกใจมาก
เอายืนขึ้น นึกว่าพูดเล่นเหรอ
ขอบคุณแม่
เอาหันออกมาหันออกมา
ขอบคุณแม่ฮักจากสวิตด้วยนะคะที่เมตตากรุณา
เดี๋ยวของอีหลายเพิ่นเอามาอีกรอบหลัง
อุ้ย ขอบคุณหลายๆ
ครับข่าวแล้วตอนนี้
พยุทธ จาก แม่ทางสวิตเอื่อยน้องพี่น้องครับ
ขอบคุณ
5,000 เอาขอลูกหน่อยขอลูกหน่อย
ขอบคุณคุณแม่ทางสวิตใช่ไหม
บ่แม่นแม่ดอกเป็นน้องเขาอีก
อ๋อ
แต่ว่าเป็นแม่อีหลา ของอีหลาเดี๋ยวมารอบ
บ่คืนว่าฝันไปหน่อย
บ่คืนบ่
จังซี่ล่ะประชุมแล้วล่ะเห็นไหม สิ่งที่ได้ตามมา
แองจีเดี๋ยวบ่คอยตัว
ขอบคุณ
พี่แองกี้พี่หมอนอิง
แม่
พอยุทธ
พยุทธ
โอ้บุละ5,000 บาทได้เลยจี
ใช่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 
โอ้ ขอบคุณ
การใช่น่ะ
ขออยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ซื้อขนม
รวยแล้วรวยอีกนะครับ
เชิญเชิญโอ้ยดีใจนำเนาะ
บ่คืนว่าฝันเนาะ
ฮะดีใจปะ
ดีใจ
นึกว่าพันเดียวแม่นบ่ได้ใจนะ
บ่คืนว่า100 200ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณจักสิเว้าอีหยังเว้าบ่ออก
บ่ต้องเว้าดอกแค่นี้แค่นี้อวยพรแล้วนะน้องเราบ่สบาย
ขอ เป็นยืนบ่ขอให้หายป่วยหายไข้หายวันหายคืน ณที่นี้เป็นต้นไปสาธุสาธุ
เยอะอย่าง
สะท้อนกลับมาแน่
โอ้ย ป๊าดแปดเสียนนท์ จะเอาคลิปตัวใดก่อนวะ เดี๋ยวเอาคลิปหลังเวทีก่อน เอาหลังเวทีก่อน ขยันนะพวกเราขยันนะ
ค่ะ
ส่งบัญชีไปให้พ่อสิ
ครับ
จะให้500ให้เงินกินขนมด้วยอลิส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 
โอ้ยหลานงง
งง
การขึ้นเซ็กซาว
วันนี้ก็ขอบคุณ น้องทางสวิตนะครับโอนมาให้
ว้าว
หมอนอิงพ่อยุทธ แองจี้ คนละ5,000คะแนน แต่ว่าของ เดี๋ยวค่อยเอาไปเป็นทีละช็อตไงอันนี้หน้าเวที พี่ยาว พี่ยาวทำไมไม่อาบน้ำอ่ะ
อาบมาแล้ว
หืม
อาบมาแล้วครับ
สวัสดีครับ เราคลิปนี้
ผมค่อยเอาไปต่อเอา
บอกไม่อยากรวมกัน
เพราะว่า คอยมันจังสิใด แค่เอาไปใส่ใน CapCut แล้วก็ปล่อย
ไม่เคย
ไม่เคยต่อใช่ไหม
พรุ่งนี้เราที่รัตนบุรีนะ
ใช่
วัดบ้านผือเคยไปไหม
เคย
โอ้ห้องน้ำสะอาดมากห้องน้ำแบบ อุ้ย ถือซอยแน่
แล้วก็
มาไปทางไหนน่ะ
ไกลมากไหมมาก
ไปถือซอยแน่พูดอ่ะ พูดหน่อยๆคือของหลายแต่คือปูนี่รอด
เออทำไมไม่ปู
เออเฮ้ยเฮ้ย ปิยพร ถ่ายคลิปปะ ถ่ายคนน่ะ
ออกไปแล้วพ่อ
บอแต่เขาบอกเป็น คนเบิ่งดีดิพี่น้องคนเบิ่งดีเลย โอ๊ย
โอ๊ยแม่งค่ะแม่ง ลาซาดแบตอยู่แบตเหลือ 12% เขามาเฝ้าปิดเตียงซาดแบต
พี่เปียกดิ มึงนอนข้างกันมือนี่ ไปดูในคลิปเลยจ้า
นี่ไงนอนข้างกัน
ไม่ใช่
บอเดอร์ข่อยไม่ได้นอนน้ำเจ้า
มีคนแบกลงแบกลังให้ทุกวันเนาะ
ไม่จริง
ไม่ดูในคลิปเลย มันงามเด้อ
คือไม่ยิ่ง
มองไพ่ดิ
ของยายอ้วน
คือบ่แต่งเอง
พ่อวันนี้ใส่ซาง
บ่มีฟิวแต่งเอง
ยุ้ย ป๊าด สดกินข้าวยัง พากันกินข้าวไปนี่
เดี๋ยวเนี่ยอิ่มมาหันเนี่ย
นี่ นี่ก็แบบ
จะไปเปิดช่องอะไรเขาว่าไม่เห็นคลิปเดียวตี
แมนไปเปิดเลย
อ้าวนั่นเองนะ นี่คือตรงๆเนี่ย
เออจริงๆ
ก็หากิน
คลิปเลี้ยวมันกับว่าอะไรเงี้ยไหมเฮ็ดไปซื้อไหม
ขอยก็ยังบอกว่า หากินซะเขา
เปิด ช่องมันได้เงิน
เออ
หากินซะเขาแต่ว่าบ่ยอมอันไหม
เดี๋ยว ถ้าสมมติว่าเราไปเปิดช่องนะไม่ต้องทำหรอกเรียวมันไม่ได้เงิน
มันอย่างเงี้ยเนี่ยเฮ็ดไปซื้อเฮ็ดโปรโมทไปซื้อ
ก็ แต่อยากเฮ็ดไหมเขาบอกให้คู่มือเศร้ามาคู่มือแทนที่จะเอาเวลานั้นไปเฮ็ดอย่างอื่นไหม
เอา เดี๋ยว ขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวย
แมน
เอาอีหลี
เอาไปเรียนว่าไป
ไปขอเปิดฮะนะ
ไอเอสดีในมือเดือนละเท่าไหร่เป็นหมื่นสองหมื่น
เราเศร้าเห็นเราใส่เดียวไป
เล่าแหงมีเวลาบ่หลายซ้ำเจ้าซ้ำ
เออ
เจ้านี่เทิงไปหอดสถานที่
คือมันพร้อมทุกอย่างอ่ะ
เออ
เออ
แต่
แล้วเองคือสมมติอะไร
พร้อมแต่โง่ไง
ไม่ได้โง่แค่
ไม่ทำ
ไม่ใช่ กั้นหูเฉยๆ
เหรอ
ไม่ได้โง่แต่แค่กั้นหู
ชอบ โอ้เหรอเออ
ไม่มีกั้นหูอย่างเงี้ย
ไปเฮ็ดเลย
ไป
คอยบอกเล่าตั้งแต่อัน
ตั้งแต่
เปิดวงผู้ใด
อะไรบอแมนเองวะช่อง
อ่า ปารักหนูนะลำเพลิน Official
ปลารักหนูนะเราไปเที่ยว
ตัวมันครับมันมีเคียงเดียวไม่ใช่ไหนสิ
มันไม่โอ
บอย้
ยมึงไปเบิ่งเนี่ย
มีรอยเครื่อง นี่เขา
เศร้าหวานมันดอก
เศร้าเนาะ
แนวอื่นมันสลาดตายแม่มันแท้
กะยังว่ามีกั้นหูซื่อๆไหม
แนวอื่นมันคือสลาดตายแม่มันแท้
เนาะฮะบอกว่าเพื่อนนะซ่นะ
เออ
มีกั้นหูซื่อๆไหม
เราไปเห็ดนะไปเห็ดแล้ว
บอกย่างไปบอกบอลเลย
ไปเฮ็ดก็ไปหาแล้วแม่น่ะเราว่างอยู่นะ
ไปบอกไผ
บอกจอบอสโจผมเสร็จ YouTube ครับเดี๋ยวโทรหาอาจารย์อำนวยแล้วก็บอก
เออ
ให้ยกมาเล่นโทรหาบ่
เขาจะโอ้ย
เขาโอ้ยไปหาเราไปหาย่างไปหาแล้วนะ
สิเฮ็ดช่อง YouTube ป่ะสิ สิเฮ็ดช่อง YouTube เฮ็ดแม่ช่อง
ย่างไปหาแล้วนะ
YouTube หั่น
มา
เฮ้ยไปเฮ็ดช่อง YouTube
บ่ได้อันนี้เฮ็ดบ่ได้
นะ
ไอ้ลิขสิทธิ์ไอ้ลิขสิทธิ์สาวน้อยเฮ็ดบ่ได้
เอาไป
เป็นหยัง
เป็นลิขสิทธิ์สาวน้อยไปแล้ว
พอกันคลิปหน้าครับ
นั่นน่ะไป